ไปดูใส่ตัว
สิมีหม่องนั่งบ่ล่ะม่อนทาง
นกเขาใหญ่สายปีนสวัสดีครับ
พูดหัวพุ่น
มื้อนี้บ่ได้ไปต่อนกนะครับ
อีดังเลย
บ่พอลาบดอก
หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็จะไป
เรียนมือนั่นยังบ่เอียงมือนั้นไม่ใช่มือกูเรียนตรงกูเดียวเนี่ย
หาล่าหนูครับ ช่วงนี้หาล่าหนูอย่างเดียวนะครับผม
เออ ยังขึ้นเที่ยงเหมือนเนาะ
บ่วงนะครับ ทำละใส่กล่องไปหลายคนครับนะครับ
เดี๋ยวนี้มันสิเคลื่อนเดี๋ยวนี้
ไปนั่งหน้านำได้
ไปจับทันมันก็ขึ้นเลยได้ล่ะ
เต็มรถคนก็ประมาณสิบคนครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเซียนใหม่กันว่ามื้อนี้จะพาไปใส่
ไป
เซียนว่ามื้อนี้จะพาไปใส่เซียน
สิพาไปรออาสมาดพุ่นเดียวมันแท่น
อาสมาดครับจากนี้ไปหอยผมจักกิโล
ประมาณสามสิบกิโลนี่แหละ
สามสิบโลนะครับ
บ่ไกล
<laughs> ข้าจะไปเปลี่ยนยางรถนะ <laughs> จนสวยละ รถยางหัว
ไว้นั่นไม่ใหญ่อันนั้น
เออเป็นลำเล่าแล้วว่าได้ไปได้ผุนได้ไปได้เศร้า
มีเกี่ยวหมากจ้าจ้าอยู่เนาะ ไกลกว่าอยู่
ติดตามต่อไปครับ
บ้านนี้ว่าได้
เฮ้ยนะจะจำได้ว่า ว่าทู่ทู่กูใส่ด้วยเล่น ของน้ำท่วมนี่
มาฮอดแล้วครับ
อ่าบอกสู้ว่าใส่รถหน้าเขาใส่รถเราคันแท้มาใส่เบิดแล้วไม่น่าลงใส่กลางใส่หน้า คือไม่น่าคุณ
ใส่ใส่ขาไปแข็ง
เออบอกสู้มาถือกันตัว เอาใจดอก
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามคน
นี่ก็ยิ่งขึ้นป้าตะเบียง
ตายตาย
ขึ้นไปลงก็ได้
แอนรถอันยัด
ตายแข็ง ดากด้านเบิดนั่งรถ
อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วน้ำมันจะบกครับแถวนี้ เมืองเซียนหน้าขึ้นไปล่ะ
ง่ายเลยเนาะ
ถ้าใส่ก็ได้หน้าก็ได้ตุกเดี๋ยวเขาย่างย่างน้ำน้ำก็ได้ถ้ามันหนึ่ง
มาฮอดก็ฟ้าวใส่เลยเด้อครับ เพราะว่ามาค่ำครับผม เดี๋ยวใส่บ่ทันครับ นี่ครับคลองหนูครับ หลังแรกครับ
ใส่ผีเจ้า
มีแต่รอยคนใส่นะครับ อันนี้ใส่ขี้เก่าเขาเจ้าเด้อครับผม บ่รู้ว่าจะได้บ่
ใส่ระบวงตุกเข้าไปใส่ ที่คล้องมันจะเป็นคล้องหนูนะ คล้อง ใส่ประมาณนี้นะครับใส่น้ำคล้องมัน ใส่แล้วเขาก็ เฮ็ดไม้เข้าไว้นะครับจังเลย น้ำหนูเขาจะหาง่ายนะครับ ครับ เอาคืนนี้นะ ต่อไปครับ เนียนนะครับโง่อดหลอดนะครับ วงไว้ประมาณนี้นะครับ
เว้นไว้จากพื้นก็ประมาณข้อมือหนึ่งนะครับ แต่ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับจะบ่คือกัน ว่าสูตรไผสูตรมันนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่บ่วงก่อนนะครับแล้วมาแลงมายาม ครับผมว่าจะหมานบ่ครับแต่แต่บ่มั่นใจนะเพราะว่ามันขี้เก่าเขาเจ้าครับ หม้องใส่มันบ่มีครับ ขอบคุณนะครับทีมงาน เขาเจ้าก็ใส่กันแล้วหมดแล้วหม้องใส่มันบ่หลายครับ คนใส่เขาเจ้ามาหลายกัน ทางอื่นมานะครับ ครับทีมงาน มาฮอดครับ
ไปบ่แล้วเฮ็ดผูกอยู่ ผู้นี้เฮ็ดหน่อย เหลือบ่วงหลังก็ใช่บ่มีแนวของอยู่ใส่ เอามือฟันอยู่กับปลาอยู่ข้างเสียบไปหน่อยไป
ทางนี้มันหยุมตากันหรอบ่ทางนี้
มามากินข้าว
เช่นไหม ไปจักหลังมื้อนี่
ห่วยหกสิบเจ็ดสิบพูดแล้ว
โอ้ยหนูหลายครับบ่ทางกัน
พอได้ใส่อยู่ขึ้นไปเทิง
มาเบิ่งเซียนใหญ่
พ่อแต่อันพ่อ
เซียนใหญ่เพิ่นบูปลา
ใส่ คนมาหลายมื้อนี่
เอา
มื้อนี้มาหลาย
เอามาจากหลังมื้อนี่เอา
โอ้ยเอามาหลายเด้อนี่ใส่บางเศร้าดิ
มองใส่บ่มีนะครับ
คนมาหลายมาจะพ้นท้องก็มี
ไปพ่อแต่บ่วง
โอ้ยคนใส่กันหลายครับนะครับ
ใส่บ่หลุดกันเนาะ
มาเส้นไก่ เส้นเส้นไก่ใส่ข้างหลังมื้อ
ไก่
สี่สิบป้อมหมดเลยครับ
สี่ คู่เดียว
คู่เดียวปลอมเลย
โอ้ยมองใส่กับบ่มีมา
กูกูใส่ กูใส่สามสิบหลังอยู่รถทางรถ นั่งเห็นพวกอยู่ดากรถ
หางหมูแต่ละ
เขามาห่างหนูต่อ
ใส่ไปฮอดเขาเจ้านั่งกินผิวคุย
ได้ยักหลังก่อน
ใส่แล้วแล้วนะ
กูเฮ็ดบ่วงบ่ได้ใส่เฮ็ดบ่วงเขาก็ได้ขวดหนึงนั่งอยู่ดากรถนี่ได้เศร้าเมื่อยกินข้าวอยากหิวข้าว เลย
ไอ้ตักเลยใส่หลังครับมื้อนี้
ใส่บางสามสิบปีละมื้อดิ
โอ้ยของใส่มันหายากเนาะ
โอ้ยคนหลายครับ
คนหลายคนหลายครับ
มาตอนน้องพอกคนก็มีวะนี่
โอ้เหลือแต่เซียนนาครับบาน
ก็หนูอยู่สองสามคันแท้ หนุ่มใส่เลย ว่านี่ไหวใส่ยัก
ว่าเป็นตะกูว่าไปยามย่างไปยามเป็นหมู่นี่ดู
เดี๋ยวมาแล้งนะครับ
ไกลคักพี่อันนี้น่ะ
ติดตามต่อไปครับมาแล้งมันจะได้บ่นะครับผม เดี๋ยว กินข้าวแล้วจะทายเบิ่งอีกทีครับ
กินแก้วไว้
เจ้าอยู่บ้านได้ก็มีนะครับเบิ่งนะครับ ไทยกับฮีครับ
แก้วแก้ว
เพิ่นมาใส่บวง
แก้วไทยคำนี้
เพิ่นเอาซ่ามากินน้ำนะครับซ่ามันใส่น้ำแข็ง
ซาเป็นฟอง
จักหลังครับมื้อนี้
โอ้ยใส่ซ่ากว่าหลังครับมื้อนี้
ซ่ากับหลังกับซ่าโตพอดีแหละ เบิ่งนะครับ ชานะครับชา ใส่ถ้วยกาไก่นะครับ
เราว่าเบียร์
น้องแว้งเฮ็ดบ่ได้ถ้ามีแต่คำฮีนะครับคำฮีมาสองคน ลงทำ มันเฮ็ดแนวนี้นะครับ
โอ้ยผู้ใดเนาะ
จะไปกินที่แก้วบ่
ผู้ใดเนาะสิเป็นความหวังในครัวเนาะ ไอ้แม่พี่แล้วสิเป็นความหวังในครัว
สิบสามคนวะใส่คนละสิบหลังก็สิร้อยสามสิบหลังแหละ เอาของกูเลยครับ เอาหอมกำลังย่ำบักฮงนะครับ ตำส้มตำครับ มา มาเขาเขา ตำบักฮงก็ตำนะครับ แล้วเราจะเผาน้ำกันนะครับผม หน้าเขาก็มาสอดครับ จักหลังก็มือนี่ใส่เด็กหลัง
เดี๋ยวเหยียบหนู
ตอนนี้ก็รอเวลานะครับ ให้มันคำรอเวลาไปยามหนู
ใหญ่เลย
ตักตัก ขี่รถไป ง่ายถอนลูกค้าถอนนี่มาเลยไป
นั่นอยู่หันไปไหนอยู่ข้างหน้ารถเป็นควันใหญ่นึง
ไปเอาควันนั่นสิล่ะไปหนัก ควันเรือนั่น เออควันมือนั่น
ยาวพร้อม
โอ้มาอยู่ข้าควันเดียวอยู่ในสวนแจ้งบ่เบิดว่ะ
ประมาณได้ยักโตนะ ใจบวงอยู่ประมาณสิบหลังครับ จะเสี้ยนใจเลยกัน เดี๋ยวถ่ายเบิ่งหนูกับเสี้ยนใจ มืดนิดนึงนะครับ กลางคืน นะครับมาเลย เดี๋ยวเบิ่งหนูครับเจ๊เบิ่งแน่เบิ่งลุงเบิ่งแน่ หนูทางครับคุณเอ้าไปมัน สรุปแล้วผมบ่ได้นะครับเดี๋ยวกลับไปหาหมูนะครับมัน กลับมาหอดแล้วนะครับ เส้นหน้าได้สองนะครับ
กำลังถอนขน
ของผมไปยามบ่ได้เลยบ่ได้ทายครับ ให้น้องฮี่เดี๋ยวตัวหนึ่งนะครับ เส้นไก่ตัวหนึ่ง ครับ โอ้ยนายเซียนไหมนี่ตัวหนึ่ง มันไหมตัวใหญ่เยอะบ่
บ่มาบ่ทันมามีแต่สู้ไหนสู้ไหน
อ๋อ ที่ขัวนะครับมัน ได้มากกับมาก ขัว สู้กันกินนะครับ
เก็บกินแรง
กินแรงครับ ตอนนี้หิวตายแล้วครับ เส้นไก่
เส้นไก่หิว
สดมามา
ตัวสอง
ก็ปิ้งโต๊ะพญานาคให้เลย
พ่อลกคนแล้วก็มาล่นนะครับล่นล่นขน
ตัวนี้น้อย ลกยากขึ้นอย่างต้น เออเออเออ
เผา
หาแนวมาบีไป
หลังจากล่นแล้วก็มาล้างน้ำ ล้างน้ำก่อนนะ สี่ตัวนี้เป็น เวลาคนใดมากมันจะเพื่อแหลกมันจะมาขัวกันนะครับคือมาหารกันครับ แต่ผมบ่ได้
นั่นน่ะวางครบไหม
เสี้ยนหนักสองตัวนะครับ มาเบิ่งทางแม่ขวดนะครับ ครับกำลังตำเครื่องครับพริก มากินไข่ นะครับโอ้ยตำคักๆนี่คือใบกะเพราครับ ผงนัว นี่ไฟเครื่องครับ
ขาดบ่ได้ที่ผงนัว ผงนัวบ่ต้องห่วงผงบักใหญ่รสดีเอามา
นั่ง มาครบเครื่องครับ เครื่องก็มาตำน้ำ
ขาดบ่ได้คือ
นี่ครับกำลังนี่ครับเครื่อง มาบีมาน้ำ อืมนี่เป็นเผ็ดครับ
คันว่าเผ็ดมันบ่แซ่บเด้หนู ขัวหนูนี่ต้องเผ็ด
โอ้ยส่วนของพริกแล้ว
เอามาน้ำข้าง
ต้นหอม
สายมันจูกันไฟหมดเลย
บรรยากาศค่ำๆ
สายมันถึงเวลาเขาใส่กระเป๋ามาบ่
แตะ
เออแตะกัน
เออเอาไปไปก็ได้ ไม่งาน
นั่น ลืมเขียงนะครับ แต่กำลังเห็ดเขียงครับลืมเขียงครับ กี่ลายครับ หาใหม่มาเห็ดเขียง
นั่นมันบ่ได้เฝ้าแต่ว่ามันบ่ลืมอันนี้แฮงว่าให้โอ้ย
ละทำนี่ได้กันแล้ว
เขียงจำเป็น
ให้ก็ลืมสากที่ก้อนอยู่ไอ้ตะโคกมาสากเบา
แล้วแล้วครับเขียงเขียง เขียงจำเป็น ฝากเลยครับ
ใจ
โอ้ยปีมันดากเดียวก็พอแล้วนะ
ตัวน้อยตัวมัน
พูนพูด
เออ
อืม
เฮ้ยปิ้งกันนี่
โอ้ยไม่ปิ้งได้ผู้เขาได้หนู เขาอยากกิน
เดี๋ยวก็เอาพัดก็เอาเอากินอย่างเดียวนี่สองตัวกินหมดผู้เดียว
เป็นผ้าดกลงเงิน
คันเฮาหาฟ้าก็นั่นได้แล้วปานนี้มันหลุดแล้วนี่
ฝากแล้วนะครับ มาเทใส่กับเครื่อง คนใส่กันนะครับ
แกก็มีมามันดักอยู่ทางนี้ดักอยู่ทางพี่
ใส่หัวหอมใส่นะครับ
แท้บัด มันแท้ จีนี่
มันมีหู บอกกันไม่ได้เข้าทางไปเทียมไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวตัวหัวนะครับใบมันยังเปล่าใส่ใส่ต่อที่หลัง
บ้วงกับบ่เขาบ่เขา
เอามาเอาไป
คู่เพี้ยนก็มี
อันนี้ไม่ได้ตากแดดได้มือมือที่มัน
คั่วเรื่อยๆครับ
เนี่ยเขาก็ไว้
คนเรื่อยๆจนมันสุก
แดดที่แก้วไปใส่
พอสุกแล้วก็จะเติมน้ำลงไปอีกรอบนึง
ได้น้ำปลา
ตอนนั้น
นั่น
ทำกับไปกันนะ
หลังจากนั้นก็จะใส่ผัก
เป็นแล้วเนาะ
ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ
ไอ้เห็ดหยังก็แล้ว
ใบผักกู
ว้ายนี่เดือนนี่
ไปยังไหม
ต้นหอม
หางหนูบ่ได้ข่อยบ่กินตอนหนูก็ได้เด้อ
เออกินผักมันเห็นผักมันเห็นผักหอมนี่ เขียนมาผัก
ข่อยบ่ข่อยบ่กินหนูก็บ่เป็นหยังบ่ให้ข่อยกินข่อยก็บ่ว่า
เมื่อนามันก็ ให้ซื้อผักไปมาซื้ออ้อมไปกินหน้าหน้าหน้าไปยก หวังรถติดเลย
นั่นบอกบ่
โคตรไป
เอ้ยอยู่ในซ่าบนบอกบ่
จอนกก็ไม่หอมไปไปจอเนี่ย
บอกพอแล้ว
อยู่ในเถียง
ใส่ลายมันจะขึ้น
อันนี้ผัก
นกวัวสวยอยู่
ตู้ไทยแล้วมันขึ้นจะขึ้น
อ๋อเอาหลายสิเอาถุงมาใส่สิ
แล้วล่ะครับอืมจะแซ่บนะครับ
พี่ตั้งนี่พี่
หัวหนูอ่อนๆครับมาเด้อครับ
โอ้ยบ่เอาสู่ผักกระเดาบ่ได้
เออก็กินกลับเลย
ไม่ใช่ เผ็ดบ่
เขามีลูกโดดอยู่
บ่ลูกโดดมีอยู่
ใส่อยู่ผู้ใดมาเผ็ด ลูกโดด
อะไรเอา
แล้วใส่ถ้วยแล้ว
ตักมันบ่ออกนี่ บ่กินได้ตอนกินผัก พอว่าสมบ่หลงเด้
พี่หยิบสองจิบมาเอามาอยู่
มาเด้อครับบานกินข้าวบาน
เออ
หัวหนูครับ
เออกินของกันเด้อบัดนี้เด้อ
หกร่มเดือน
ได้ล่ะ ได้หมดอ่ะตักคือเอาบีมาเป็นไง
อืม
ใส่ใส่เบิดล่ะ
ใช่ไหม
ใส่ลูกโดดเพชรครับ
ไหนกินเหล้าครับเดี๋ยว
ใส่ใส่บุ๊ แล้วบ่เห็น
อันนี้โลจ้ะ อันนี้ ปลาหกนม
เขาอยู่นี่มันนี่
ไม่ใช่
ไม่กินถ้วยเด้ ใส่ใส่แล้วบ่นี่
แม่นติดผิดหรอก โอ้สมที่แท้ได้ปลาดิกระไร บ่กูจะมาจุเอาดอกกูมาใส่น้ำมูดอก
ไฟรอด
จูต่างหาก
กินได้เบิดไฟรอดนี่
เฮ้ยปลากระป๋องมันแม่
จูกูต่างหาก
เอาอยู่
หางอ่ะ
ก็เอาใส่เด้อถ้าพี่เขามากิน
มันคาร่ำจ้ะ
กินได้อยู่กินโลด
ใส่
เอาใส่
ใส่โลดโอ้ข่อยกินแล้วเมนูแห้งขมครับ
เฮ้ยคือแจ่วกันของผมนี่ อยากจะ นี่บอกผม เอาพวกดอกแกงผมกันนี่ นั่น โอ้ใจ
หอมถึงบ่นั่น
โอ้ยของแท้เนาะ
ไม่กินแล้ว
เออหั่นละ
ก่อนมีบ่ทางน่ะ
นี่
นี่ส่วน
อยู่ได้ไหนสักวัน
ผู้ใดมีไล่ผู้นั้นเขาเขาไปก้อนหมูที่ไหนเขาไปก้อนเลย
ปืนก็มันยิงขนาดนี้ก็บ่ได้ญาติได้กลับไปได้อยู่นะ ง่ายกว่าก้อนนี่ล่ะ
มันได้ได้แต่คนเดียวละ เข้าไปห้องยำเลยบัด
ยัด
เรามาก็ทำอย่างนี้เห็นแต่ผู้เดียวคนนี้
กล้วยถามว่ากล้วยมึงเบิด